วันนี้นะคะจะเรียนในเรื่องของการแบ่งส่วนตลาดนะคะ ตลาดเป้าหมายนะคะ แล้วก็การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ การแบ่งส่วนตลาดนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามองเห็นถึงความเหนือกว่าคู่แข่ง และตัดสินใจซื้อสินค้าของธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างคุณค่า หรือเปิดโอกาสให้ลูกค้าสร้างคุณค่าจากการบริโภคด้วยตนเอง แต่ด้วยปริมาณลูกค้าในตลาดที่มีจำนวนมาก และมีความแตกต่างกันมากในด้านอายุ เพศ อาชีพ ความชอบ ภูมิภาค ศาสนา สีผิวเป็นต้น จึงเป็นปัญหาที่สำคัญนะคะสำหรับนักการตลาดในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทั้งหมด ดังนั้นนะคะนักการตลาดเนี่ยจึงต้องนะคะแบ่งตลาดนะคะที่มีความแตกต่างกันนี้นะคะออกเป็นส่วนย่อยๆ เพื่อให้งานและสะดวกง่ายแล้วก็สะดวกนะคะต่อการวางแผนและพัฒนาโปรแกรมทางการตลาดให้เหมาะสม เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างคุณค่าของลูกค้า ด้วยการนำเสนอแบบแผนการสร้างคุณค่าที่เป็นการสื่อสารให้ลูกค้ารับรู้ และเข้าใจว่าสินค้าหรือบริการของธุรกิจสามารถช่วยลูกค้าในการสร้างคุณค่าได้อย่าง ได้ง่ายนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือการเลือกตลาดเป้าหมาย และการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อสื่อสารว่าสินค้าของธุรกิจนะคะจะมีประโยชน์อย่างไร ทีนี้การแบ่งส่วนตลาดนะคะ จึงหมายถึงนะคะกระบวนการการแบ่งหรือแยกลูกค้าออกเป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าที่มีลักษณะนะคะที่มีความต้องการคล้ายคลึงกันนะคะ มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันทำให้เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ในการทำงานทางการตลาดนะคะ เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายแต่ละกลุ่ม ซึ่งมีความต้องการที่แตกต่างกันนั่นเอง ที่ระดับนะคะ ระดับของการ แบ่งส่วนการตลาดนะคะ การตลาดตามเป้าหมายนะคะ สามารถแบ่งส่วนตลาดออกเป็นด้วยกัน 4 ระดับนะคะ ก็คือ 1. การตลาดโดยมุ่งที่ส่วนของตลาดนะคะ เป็นการแบ่งตลาดเป้าหมาย โดยการแบ่งส่วนตลาดให้ประกอบด้วยกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนกัน อาจมองว่าตลาดมีความต้องการที่แตกต่างกัน บริษัทต้องจัดผลิตภัณฑ์และส่วนผสมทางการตลาดให้แตกต่าง กันนะคะสำหรับแต่ละตลาดเป้าหมาย ในกรณีนี้นะคะจะก่อให้เกิดข้อได้เปรียบกับธุรกิจ เพราะผลิตภัณฑ์และส่วนผสมทางการตลาดจะสามารถสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้น 2นะคะการตลาดมุ่งเน้นที่ตลาดกลุ่มเล็ก เป็นการมุ่งที่ตลาดกลุ่มเล็กนะคะ ซึ่งมีความต้องการที่เฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่ม ตลาดกลุ่มเล็กนี้นะคะ จะมีคู่แข่งขันเพียง 1 รายนะคะ หรือไม่กี่รายเท่านั้น ตลาดกลุ่มเล็กนะคะ จึงเป็นที่น่าสนใจสำหรับบริษัทเล็ก แต่อย่างไรก็ตามนะคะ บริษัทใหญ่ก็สามารถใช้กลยุทธ์นี้ได้เช่นกันนะคะ เช่นนะคะ ตลาดกลุ่มเล็กส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้สูง พร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อสินค้านะคะ ราคาแพง มีความต้องการที่เฉพาะเจาะจง เช่น มีคุณภาพดีเด่นเป็นพิเศษนั่นเอง 3. การตลาดท้องถิ่นนะคะ เป็นการกำหนดกลยุทธ์การตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในท้องถิ่นนะคะ หรือแต่ละภูมิภาค เช่น ห้างสรรพสินค้าแต่ละสาขาจะจัดหาสินค้า และใช้กลยุทธ์การตลาดแตกต่างกัน การตลาดท้องถิ่นนี้นะคะ จะยึดถือลักษณะด้านประชากรศาสตร์ ค่านิยมและรูปแบบการดำรงชีวิตนะคะ ของแต่ละชุมชนหรือท้องถิ่นเป็นหลัก 4 นะคะ 4 การตลาดมุ่งเน้นเฉพาะบุคคลนะคะ เป็นการตลาดมุ่งที่ลูกค้ารายใดรายหนึ่ง โดยการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เข้ามาใช้ตัวอย่างเช่นนะคะ การจัดเก็บเว็บไซต์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถโต้ตอบหรือแสดงความคิดเห็นได้นะคะ การสร้างฐานข้อมูลของลูกค้าเพื่อใช้เป็นข้อมูลแล้วก็สามารถค้นหาแนวโน้มตลาดได้ในอนาคต หรือบริษัทคอมพิวเตอร์นะคะ มุ่งขายให้กับธนาคารหรือสถาบันการศึกษาของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง กลยุทธ์นี้นะคะอาจจะเรียกว่าการตลาดมุ่งเฉพาะกลุ่มลูกค้า หรือการตลาดมุ่งเฉพาะบุคคลนะคะ หรือการตลาด1ส่วนตลาดนั่นเอง ที่หลักการแบ่งส่วนตลาดนะคะ การแบ่งส่วนตลาดออกเป็นส่วนนั้นทำได้โดยอาศัยนะคะ จัดการจัดกลุ่มนะคะ ก็คือนะคะการจัดกลุ่มลูกค้าออกเป็นกลุ่มๆในแต่ละกลุ่มเนี่ยประกอบไปด้วยลูกค้าที่มีลักษณะแล้วก็พฤติกรรมคล้ายคลึงกันนะคะ และลูกค้าที่ถูกจัดกลุ่มในส่วนตลาดที่แตกต่างกันเนี่ยจะมีลักษณะแล้วก็พฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักการตลาดนะคะ สามารถแบ่งส่วนตลาดโดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆ ได้แก่เกณฑ์ประชากรศาสตร์นะคะ เกณฑ์ภูมิศาสตร์ เกณฑ์พฤติกรรมศาสตร์ เกณฑ์จิตวิทยานะคะ แล้วก็เกณฑ์เทคโนโลยี ซึ่งสามารถแบ่งส่วนการตลาดนะคะ โดยใช้เกณฑ์เหล่านี้เนี่ยเพียงเกณฑ์เดียวหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของการตลาดนั่นเอง เกณฑ์การแบ่ง ส่วนตลาดนะคะที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเราสามารถนะคะวัดได้จากอะไรนะคะก็คือเราสามารถแบ่งส่วนตลาดได้หลายวิธีแต่ละวิธีนะคะเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากและไม่อาจจะระบุให้ชัดเจนได้ว่าวิธีการใดเหมาะสมที่สุดนะคะวิธีการใดดีที่ดีวิธีการใดดีที่ดีหรือวิธีใดนะคะให้ผลสำเร็จสูงสุดซึ่งกล่าวได้อีกอย่างหนึ่งว่านะคะวิธีการแบ่งส่วนตลาดที่นำมาใช้ได้ผลดีสำหรับสินค้าชนิดหนึ่งๆอาจจะนำไปใช้ไม่ได้ผลนะคะกับสินค้าชนิดอื่นๆจึงได้มีผู้สรุปเกณฑ์การแบ่งตลาดเอาไว้กว้างๆ3ประการด้วยกันนะคะนักการตลาดนะคะนำไปใช้ให้เหมาะสมกับสภาพตลาดและสอดคล้องกับสินค้าของตนนะคะได้ดังนี้นะคะก็คือ1นะคะวัดค่าได้นะคะตลาดส่วนแบ่งนั้นต้องสามารถกำหนดชัดเจนนะคะในลักษณะที่สามารถวัดออกมาได้เช่นขนาดของตลาดอำนาจซื้อธุรกิจที่เลือกใช้ เชิงประชากรจึงมักจะได้รับประโยชน์จากตัวแปรที่วัดค่าออกมาได้นะคะเช่นอายุระดับ อายุนะคะระดับรายได้เพศทำเลที่ตั้งจำนวนประชากรนะคะในเขตจำนวน นักศึกษาในระดับอุดมศึกษานั่นเองนะคะ2นะคะเข้าถึงได้ตลาดนะคะ ส่วนแบ่งที่กำหนดขึ้นนั้นจะต้องสามารถเข้าถึงได้นะคะหรือสามารถตอบสนองผู้บริโภคในกลุ่มนั้นได้โดยที่การแบ่งส่วนตลาดมุ่งหมายให้นักการตลาดกำหนดเป้า หมายของตนได้ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องเหมาะสมที่สุดซึ่งหมายถึงอะไรนะคะซึ่งหมายถึงกิจการนั้นๆเนี่ยจะวางกลยุทธ์การตลาดเพื่อลุกเข้าถึงคนกลุ่มนั้นจริงๆสามารถกำหนดได้ว่าผู้บริโภคกลุ่มนั้นเนี่ยอยู่ที่ใดนะคะหรือไม่อยู่ที่ใดพฤติกรรมการซื้อเป็นอย่างไรเพื่อจะสามารถกำหนดระบบการจัดจำหน่ายนะคะแล้วก็ระบบการส่งเสริมตลาดสำหรับคนกลุ่มนั้นตัวอย่างเช่นนะคะถ้ากำหนดคุณลักษณะตลาดเป้าหมายของน้ำหอมว่าผู้หญิงโสดเนี่ยซึ่งออกงานกลางคืนเป็นประจำหรือไม่สถานเริงรมย์ต่างๆนะคะบ่อยๆเพียงแค่นี้ย่อมไม่สามารถช่วยให้นักการตลาดได้ทราบข้อมูลเพียงพอจึงจะวางกลยุทธ์จำหน่ายน้ำหอมชนิดนี้ได้ดีพอค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังจะต้องมีการ ขนาดนะคะขนาดที่มันพอเหมาะด้วยนะคะตลาดส่วนแบ่งที่กิจการจะนำมาใช้เป็นเป้าหมายเนี่ยการตลาดของเขานะคะจะต้องมีขนาดใหญ่ที่จะให้ผลกำไรแก่กิจการได้เพียงพอนะคะกับการลงทุนทางการตลาดของเขาเพราะกิจการจะต้องใช้จ่ายเงินในการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าเพื่อครอบคลุมอาณาเขตตลาดนั้นๆนะคะและจะต้องมั่นใจว่าจะมีโอกาสแสวงหากำไรกลับคืนมาจากตลาดนั้นได้มากเพียงพอ ตลาดส่วนแบ่งใดๆนะคะ จึงต้องประกอบด้วยกลุ่มผู้บริโภคที่มีความคล้ายคลึงกันเป็นจำนวนมาก เพียงพอที่นักการตลาดจะสามารถใช้กลยุทธ์การตลาดของเขาแล้วได้ผลคุ้มค่า แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กิจการเนี่ยยังต้องพิจารณาด้วยว่าการลงทุนทางการตลาดนะคะ ซึ่งจัดว่าค่อนข้างจะใช้จำนวนเงินมหาศาล และยังต้องใช้การบริหารกิจการอย่างมีระบบ เช่นนั้นไม่ได้ช่วยให้กิจการแสวงหากำไรได้นะคะ โดยการเลือกเป้าหมายขนาดใหญ่เสมอไปเพราะความสิ้นเปลืองต่างๆจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ โดยเฉพาะในกรณีที่กิจการไม่สามารถแสวงหาผลประโยชน์จากตลาดขนาดใหญ่นั้นได้เต็มที่หรือไม่มีความสามารถนะคะ บริหารตลาดได้ดีเพียงพอจึงเกิดการ ลักษณะของการสูญเปล่าที่เรียกกันง่ายว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนั่นเองนะคะ กิจกรรมดังกล่าวจะต้องการหาคำตอบให้ตัวเองให้ถูกต้องเสียก่อนว่าภายใต้ทรัพยากรทางการตลาดและความสามารถในการบริหารตลาดที่มีอยู่นั้นสมควรจะกำหนดขอบเขตไว้เท่าใดนะคะ ทีนี้ประโยชน์จากการแบ่งส่วนตลาดนะคะ ก็คือ1เนี่ยศึกษาตลาดได้อย่างชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะ หลังจากที่ได้ แบ่งส่วนตลาดออกเป็น ส่วนๆแล้วนะคะ นักการตลาดเนี่ยจะสามารถนะคะ ทำความเข้าใจนะคะ ให้ถูกต้องที่สุดว่าผู้บริโภคนะคะในตลาดแต่ละส่วนนั้นมีพฤติกรรมการซื้อหรือไม่ซื้อสินค้าของเขา เพราะสาเหตุใดนะคะ จึงเป็นเช่นนั้นเป็นการค้นหาไปถึงสมมติฐานที่แท้จริงของพฤติกรรมของผู้บริโภค และสามารถแสวงหาแนวทางที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะคะ เพื่อใช้นะคะความพยายามทางการตลาดจูงใจผู้บริโภคให้เกิดความนิยมและยอมรับสินค้าของกิจการในที่สุดนะคะ 2. กำหนดกลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพ เพื่อการวางแผนการ ตลาดให้ได้ผลดี กิจการจำเป็นจะต้องศึกษาผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายนั้นให้ละเอียดพอนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นงานขั้นที่จำเป็นนะคะ ต้องทำก่อนการวางแผน ข้อมูลต่างๆที่รวบรวมได้นะคะจาก การตลาดนะคะ ส่วนนั้นๆเนี่ยจึงเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็สามารถเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดแผนปฏิบัติทางการตลาดที่เรียกว่าโปรแกรมการตลาดนะคะ เพื่อให้มีความสอดคล้องสัมพันธ์กันทุกๆโปรแกรมทั้งในแผนงานระยะสั้นและระยะยาว ซึ่งกิจการนะคะจะมั่นใจได้ว่าแผนงานจากการตลาดของตลาดของเขาเนี่ยให้ผลสำเร็จอย่างน้อยน่าเชื่อถือได้แน่นอน 3. ประเมินผลทางการแข่งขันได้ดีนะคะในตลาดที่มีสภาพการแข่งขันสูงเนี่ยจำเป็นต้องพิจารณาสภาพนะคะ สถานภาพของผู้แข่งขันในเชิงเปรียบเทียบกับกิจการโดยละเอียดทุกแง่มุมนะคะ แล้วก็ไม่ผิดพลาดเลยนะคะ ซึ่งอาศัย การ บางส่วนนะคะตลาดเนี่ยเป็นล้วนเป็นส่วนๆกิจการจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะว่าพิจารณาหาจุดเด่นจุดด้อยหรือเทียบนะคะหาข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะคะระหว่างสินค้าของกิจการกับคู่แข่งขันในด้านต่างๆนะคะอาทิเช่นนะคะคุณลักษณะสินค้าประสิทธิภาพการทำงานชื่อเสียงตราสินค้าอิทธิพลนะคะอิงโฆษณานะคะ ความแตกต่างระหว่างระดับราคาเป็นต้นข้อมูลเหล่านี้นะคะจะประเมินหาได้โดยนะคะไม่คลาดเคลื่อนจากสภาพความเป็นจริงซึ่งมีความหมายว่านะคะกิจการนะคะจะสามารถหาแนวทางแก้ไขอุปสรรคตลอดจนข้อเสียเปรียบนะคะ ที่ยังมีให้หมดไปได้หรือความสามารถหยิบฉวยจุดเด่นที่เป็นส่วนได้เปรียบเหนือคู่แข่งขันนะคะมาใช้ประโยชน์ในด้านการรณรงค์กับคู่แข่งขันต่อไปอีกด้วย 4 นะคะจัดสรรทรัพยากรให้เหมาะสมนะคะกิจการเนี่ยจะได้รับ ประโยชน์นะคะโดยตรงจากการแบ่งส่วนตลาดในด้านการ จัดวางแผนการตลาดให้เหมาะสมกับตลาดแต่ละส่วนที่ได้รับนะคะ เลือกตลาดเป้าหมายแล้วก็สามารถกำหนดรายละเอียดได้ว่ากิจกรรมใดจะต้องกระทำเมื่อใดนะคะในปริมาณมากน้อยเพียงใดเช่นนะคะรู้ว่าจะส่งเสริมนะคะการจะจำหน่ายหรือโฆษณาให้หนักหน่วงในช่วงเวลาใดกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มใดนะคะเป็นผู้รับข่าวสารใช้ความถี่ในการโฆษณาอย่างไรนะคะจึงจะส่งผลสำเร็จ ตามตลาดเป้าหมายได้มากที่สุดดังนั้นนะคะกิจการเนี่ยจึงสามารถกำหนดแผนการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่นะคะให้มันสอดคล้องกับแผนงานการตลาดนั้นๆด้วย การตลาดเป้าหมายนะคะหลังจากที่ได้แบ่งตลาดออกเป็นส่วนๆแล้วนะคะโดยเลือกใช้ตัวแปรใดๆที่เหมาะสมกับสภาพของกิจการและสินค้านั้นๆแล้วกิจการนะคะจะพิจารณาเลือกตลาดเป้าหมาย นะคะ ของตนเองนะคะจากตลาดส่วนแบ่งเหล่านั้นจึงจะเลือกตลาดส่วนใดหรือไม่เลือกตลาดส่วนใดนั้นขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การเลือกตลาดเป้าหมายที่สำคัญด้วยกัน3ลักษณะนะคะอันแรกก็คือ 1 การตลาดแบบไม่แยกแยะความแตกต่าง สำหรับกลยุทธ์ตลาดแบบไม่แยกแยะความแตกต่างนั้นเป็นการพิจารณาตลาดทั้งหมดโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในแต่ละตลาดส่วนแบ่งเลยหรือเป็นการพยายามตลาดทั้งหมดรวมเข้าด้วยกันอย่างกว้างๆคำนึงถึงเฉพาะสิ่งที่เป็นความต้องการส่วนรวมที่ผู้บริโภคทั้งมวลในตลาดมีความประสงค์ต่อสินค้าของกิจการกิจการจึงพยายามกำหนดคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ตลอดจนแผนงานการตลาดที่จัดวางไว้เป็นโปรแกรมให้สามารถครอบคลุมผู้บริโภคทั้งหมดได้โดยทั่วถึงและเพื่อสอดคล้องกับระบบการผลิตขนาดใหญ่ที่มักจะนำมาใช้ในตลาดชนิดนี้จึงทำให้กิจการเลือกนโยบายสินค้าเป็นมาตรฐานเดียวกัน ทั้งหมดโดยลักษณะของกลยุทธ์การตลาดแบบไม่แยกแยะความแตกต่าง กิจการมักจะกำหนดสายผลิตภัณฑ์เอาไว้แคบ และสินค้าที่ผลิตจะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเพื่อจะได้สามารถลดต้นทุนการผลิต ต้นทุนสินค้าคงคลัง ต้นทุนค่าขนส่งลำเลียงสินค้า ทำให้เกิดความประหยัดมากที่สุด นอกจากการนำเอาระบบการผลิตขนาดใหญ่มาใช้แล้ว กิจการยังเลือกระบบการจัดจำหน่ายไว้อย่างกว้างขวาง โดยใช้คนกลางในช่องทางการจัดจำหน่ายเป็นจำนวนมาก มีระบบการขนส่งลำเลียงขนาดใหญ่ เพื่อเคลื่อนย้ายสินค้าปริมาณมหาศาลเข้าสู่ตลาดภายในขอบเขตพื้นที่ อันกว้างขวางในเวลารวดเร็วทันความต้องการของผู้บริโภค ต้องอาศัยระบบการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ เช่น โฆษณา การส่งเสริมการขาย โดยเลือกสื่อส่วนรวม เช่น วิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ เป็นต้น ซึ่งทำให้กิจการได้รับประโยชน์จากการสื่อสารสู่ตลาดส่วนรวม คุ้มค่าใช้จ่ายมากที่สุด โดยเหตุนี้กิจการที่ใช้การตลาดแบบไม่แยกแยะความแตกต่าง จึงเลือกตลาดเป้าหมายของเขาในขอบข่ายที่กว้างขวางมาก และถ้ามีกิจการหลาย ๆ แห่งที่ยึดถือกลยุทธ์เดียวกันนี้ ก็จะมีผลทำให้บรรดากิจการเหล่านี้มีสถานะเป็นคู่แข่งขันกันเองในตลาดเดียวกัน โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งยังไม่มีกิจการใดสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้มาก เพียงพอหรืออาจกล่าวได้ว่า สินค้าเหล่านั้นไม่เป็นที่พึงพอใจโดยแท้จริงสำหรับลูกค้ากลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเฉพาะเลย จึงเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนดำเนินกลยุทธ์การตลาดแผนหนึ่งแผนใด เพราะอาจพบว่าตลาดเป้าหมายอันกว้างขวางนั้นให้ผลตอบแทนในรูปกำไรแก่กิจการในอัตราต่ำมาก หรือไม่มีผลกำไรเลย แต่ในทางตรงกันข้าม กิจการนั้นต้องเผชิญภาวะการแข่งขันอย่างรุนแรง และใช้จ่ายงบประมาณเพื่อการแข่งขันในอัตราที่สูงมาก การตลาดแบบแยกแยะความแตกต่าง กิจการที่การตลาดแบบแยกแยะความแตกต่างนะคะ จะเลือกเอาตลาดส่วนแบ่งนะคะมากกว่า 1 ส่วนขึ้นมาเป็นตลาดเป้าหมาย โดยแบ่งแยกการบริหารการตลาดเหล่านี้ออกจากกัน ซึ่งหมายถึงการกำหนดสินค้าที่มีคุณลักษณะเฉพาะสำหรับผู้บริโภคในกลุ่มนั้นอย่างแท้จริงควบคู่ไปกับการจัดวางโปรแกรมการตลาดที่ใช้ได้ผลดีโดยตรงกับตลาดเฉพาะส่วนนั้นๆเท่านั้น และความแตกต่างไปจากโปรแกรมการตลาดที่ได้กำหนดไว้สำหรับตลาดส่วนแบ่งอื่นเป็นที่คาดหมายว่าการวางตำแหน่งสินค้าให้เจาะลึกเฉพาะความสำเร็จ ดีกว่ากิจการสามารถสร้างเสริมความผูกพันจากผู้บริโภคจนถึงขั้นความภักดีได้ค่อนข้างแน่นอนว่าเพราะจะทำให้ผู้บริโภคซื้อสินค้า ได้มากขึ้น การตลาดแบบมุ่งเฉพาะ เป็นหนทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่กิจการจะพิจารณาตลาดเป้าหมายของตน โดยเลือกตลาดส่วนแบ่งตลาดหนึ่งตลาดใดเพียงส่วนแบ่งเดียวเท่านั้น แทนที่จะต้องแยกความสนใจและความพยายามทางการตลาดของตนออกเป็นหลาย ๆ อย่าง กิจการที่มีทรัพยากรจำกัด จึงมักจะเลือกแนวทางสุดท้าย แบบมุ่งเฉพาะไปในตลาดส่วนแบ่งส่วนเดียว ที่ได้พิจารณาเห็นว่ามีความน่าสนใจหรือมีโอกาสทางการตลาด ดีกว่าตลาดส่วนอื่น ๆ หรือมีความเหมาะสมที่จะเข้าไปยึดครองได้มั่นคงกว่า การที่กิจการทุ่มเทความพยายามทางการตลาดทั้งหมดเข้าสู่ตลาด ส่วนตลาด เดียวเช่นนั้น ทำให้มีโอกาสครอบครองยึดตลาดนั้นไว้ได้เหนียวแน่นสามารถแทรกซึมเข้าตลาดได้ลึกซึ้ง และมีสภาพทางการตลาดมั่นคง นักการตลาดจะมีความเข้าใจลักษณะตลาดของตนเองถี่ถ้วนและถูกต้อง สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้บริโภค และศึกษาลึกลงถึงความต้องการเฉพาะเจาะจงของพวกเขาได้ โดยไม่เกิดความผิดพลาดมากนัก เกณฑ์การเลือกกลยุทธ์การตลาดเป้าหมาย กลยุทธ์การตลาดเป้าหมายทั้ง 3 ชนิด คือ การตลาดแบบไม่แยกแยะความแตกต่าง การตลาดแบบแยกแยะความแตกต่าง การตลาดแบบมุ่งเฉพาะกิจการ จะเลือกมาใช้แบบใดแบบหนึ่ง จึงจะประสบความสำเร็จมากที่สุด เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาจากความพร้อมหลาย ๆ ประการทั้งทางด้านกิจการ ตลาด และผลิตภัณฑ์ประกอบกัน ซึ่งจำแนกเกณฑ์การพิจารณาได้ 5 ประการดังนี้ 1. ทรัพยากรของธุรกิจ พิจารณาจากทรัพยากรของธุรกิจว่ามีมากน้อยเพียงใด ถ้ามีทรัพยากรมากธุรกิจสามารถเลือกดำเนินงานตามกลยุทธ์การตลาดเป้าหมายแบบแตกต่างได้ ในทางตรงกันข้าม ถ้าธุรกิจมีทรัพยากรน้อย การตลาดเป้าหมายแบบไม่แตกต่าง และแบบมุ่งเฉพาะส่วนจะมีความเหมาะสมมากกว่า 2. ผลิตภัณฑ์คล้ายคลึง สินค้าที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคะ หรือไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก เช่นผลไม้ ก๊าซธรรมชาติ เกลือ น้ำตาล เหล็กแผ่น เหล่านี้จะไม่สู้มีการเปลี่ยนแปลงเท่าใด นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าอีกลักษณะ เช่น รถยนต์ เสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆ ซึ่งเปลี่ยนแปลงรูปโฉมตามความนิยมได้บ่อยมาก ดังนั้นกิจการที่จำหน่ายสินค้าคล้ายคลึง จึงนิยมใช้กลยุทธ์แบบไม่แยกแยะความแตกต่าง ส่วนสินค้าที่ผันแปรไปได้บ่อยๆ สามารถเลือกกลยุทธ์แบบแยกแยะความแตกต่าง หรือแบบมุ่งเฉพาะก็ได้ ตลาดคล้ายคลึงนะคะ ตลาดคล้ายคลึงหมายถึงอะไร หมายถึงระดับที่ผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการสินค้านั้นเหมือนกันมากเพียงใด ความคาดหวังว่าสินค้าควรจะมีคุณลักษณะอย่างไร หรือปฏิกิริยาที่ผู้บริโภคแสดงออกในทางตอบสนองอย่างใดเป็นต้น ถ้านักการตลาดพบว่าคุณลักษณะเหล่านี้คล้ายคลึงกันก็ใช้กลยุทธ์แบบไม่แยกแยะความแตกต่างเป็นแนวทางหลัก กลยุทธ์ทางการตลาดของคู่แข่งขัน การที่จะเลือกใช้กลยุทธ์ใดนั้นนะคะ ควรพิจารณากลยุทธ์การตลาดเป้าหมายของคู่แข่งขันประกอบไปด้วยนะคะ เช่น ถ้าคู่แข่งขันเลือกใช้กลยุทธ์การตลาดเป้าหมายแบบไม่แตกต่าง แต่ธุรกิจเลือกใช้กลยุทธ์การตลาดเป้าหมายแบบแตกต่าง ย่อมจะมีความได้เปรียบมากกว่าในแง่ที่ว่าสามารถตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าได้ดีกว่านั่นเอง ทีนี้มาดูวงจรชีวิตผลิตภัณฑ์กันบ้าง ผลิตภัณฑ์แบ่งออกเป็นด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ 4 ช่วงนะคะ หรือ 4 ระยะดังนี้นะคะ ระยะแนะนำนะคะ เติบโต อิ่มตัว แล้วก็ระยะลดลงนั่นเองนะคะ ธุรกิจจะดำเนินการรูปแบบใดก็ตาม เลือกกลยุทธ์ในระยะแรก ระยะแนะนำธุรกิจควรเลือกกลยุทธ์การตลาดเป้าหมายแบบไม่แตกต่าง เพราะเป็นระยะที่เริ่มนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดยังไม่มั่นใจว่าได้รับการตอบรับดีมากน้อยแค่ไหน จึงไม่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ไม่ควรเสี่ยงด้วยนะคะ ไม่ควรเสี่ยงมาก ระยะเติบโตและอิ่มตัวเพื่อพบว่าผลิตภัณฑ์เริ่มเป็นที่ยอมรับธุรกิจควรหาทางเพิ่มยอดขายด้วยการเลือกใช้กลยุทธ์การตลาดเป้าหมายแบบแตกต่างนะคะ ส่วนระยะลงทุนธุรกิจควรเลือกใช้กลยุทธ์การตลาดแบบมุ่งเฉพาะคือคงเหลือไว้เฉพาะตลาดที่ยังสามารถทำกำไรได้ดีอยู่ ส่วนตลาดใดที่ไม่คุ้มค่าแก่การดำเนินงานก็ควรยกเลิกการดำเนินงานในส่วนตลาดนั้นๆ ทีนี้การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ ในการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ นักการตลาดจะใช้เกณฑ์ในการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์จากมุมมองภาพลักษณ์ของลูกค้า และประเมินศักยภาพของธุรกิจ โดยนักการตลาดนะคะสามารถกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ของธุรกิจโดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆดังนี้ 1. การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามราคาแล้วก็คุณภาพ มุมมองนี้นะคะ ลูกค้านะคะเชื่อว่าสินค้าที่มีคุณภาพสูงเนี่ยต้องมีราคาสูงด้วย นักการตลาดจึงใช้เกณฑ์นะคะนี้ในการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ด้านคุณภาพ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น บ้านจัดสรรอาจจะกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ด้วยราคาและคุณภาพนะคะ ด้วยการกำหนดราคาในระดับสูงกว่าคู่แข่งขัน และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเกี่ยวกับคุณภาพที่เหนือกว่าคู่แข่งขันรายอื่นๆ ผ่านการนำเสนอกระบวนการผลิตและการเลือกใช้วัตถุดิบที่มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพนั่นเอง 2นะคะ การกำหนดตำแหน่งนะคะผลิตภัณฑ์ตามคุณสมบัติหรือประโยชน์นะคะของผลิตภัณฑ์ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามคุณค่าของลูกค้า ทั้งนี้นะคะลูกค้าจะมีการให้คุณค่าในด้านสมบัตินะคะ คุณสมบัติหรือผลประโยชน์การใช้งานที่แตกต่างกันนะคะ บางคนต้องการความหรูหรา บางคนต้องการความทนทาน ความสวยงาม หรือความสะดวกเป็นต้น ดังที่ได้กล่าวไปแล้วว่าข้างต้นว่านักการตลาดจำเป็นต้องค้นหาแล้วก็รับรู้การให้คุณค่าของลูกค้า โดยที่นักการตลาดจะนำไปกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามเกณฑ์นี้ได้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงผลประโยชน์หรือจุดเด่นนะคะของผลิตภัณฑ์ หรือบ่งบอกถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากการใช้สินค้าหรือบริการนี้ 3 นะคะกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามคู่แข่งขัน จากมุมมองนี้นะคะเป็นการกำหนดนะคะตำแหน่งผลิตภัณฑ์เพื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S นะคะกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์เปรียบเทียบกับคู่แข่งขันหลักในตลาดนั้นก็คือ iPhone 4 นะคะ และมีการจัดกิจกรรมทางการตลาดที่สอดคล้องกับตำแหน่งผลิตภัณฑ์นะคะ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในลักษณะนี้นะคะ เป็นการชนกับคู่แข่งขันโดยตรง ซึ่งอาจจะไม่ได้ผลกับลูกค้าที่จงรักภักดีนะคะในตราสินค้าของคู่แข่งขัน แต่สามารถนะคะสร้างความจงรักภักดีในตราสินค้าของลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ หรือการดึงลูกค้าใหม่นะคะให้มีความสนใจนะคะในสินค้าหรือบริการของธุรกิจได้นั่นเอง 4 นะคะ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามการใช้นะคะหรือการนำไปใช้ เป็นการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามการใช้งานสินค้าหรือบริการที่สามารถยกมาเป็นจุดเด่นของสินค้าและบริการได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะโลชั่นที่กำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ใช้นะคะเพื่อป้องกันแสงแดดแล้วก็เพิ่มความขาวของผิวนะคะในวัยสาว 5 นะคะคือการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามผู้ใช้ เนื่องจากนะคะลูกค้ามีมากมายหลายกลุ่ม นักการตลาดเนี่ยจึงจำเป็นนะคะจะต้องสามารถนำลักษณะของลูกค้า หรือผู้ใช้สินค้าเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นก็คือ Air Asia เนี่ยสายการบิน low cost นะคะในประเทศไทยเนี่ยกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามกลุ่มผู้ใช้ด้วยสโลแกน Air Asia Everyone Can Fly หรือ Air Asia ใครๆก็บินได้นั่นก็บินได้ นั่นคือเป็นการขยายสู้ตลาดทั่วไป 6 นะคะ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามระดับขั้นผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ตามระดับขั้น ตามระดับชั้นของผลิตภัณฑ์นะคะ ด้วยการแสดงให้เห็นนะคะ ภาพลักษณ์ของการเป็นผู้นำหรือผู้เชี่ยวชาญในสินค้าหรือบริการนั้นๆนะคะ 7 นะคะ การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์แบบผสมผสานนะคะและการตลาดเนี่ยสามารถ กำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ได้นะคะ โดยอาศัยเกณฑ์ต่างๆที่กล่าวมาดังข้างต้นนะคะ ก็มากกว่า 1 เกณฑ์นะคะ เพื่อสร้างความแตกต่างนะคะ คู่แข่งขันได้อย่างชัดเจน และมุ่งสร้างความแข็งแกร่งด้านภาพลักษณ์ธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นการตอกย้ำและก็กระตุ้นความรู้สึกนึกคิดของลูกค้าว่า เพราะเหตุใดลูกค้าจึงจำเป็นต้องซื้อสินค้าจากธุรกิจนะคะ หรือการสร้างนะคะ การรับรู้ถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับใช้บริการหรือ การใช้สินค้าด้วยนั่นเอง